วันนี้ผมจะมาบอกว่า โยโย่เอฟเฟค คืออะไรมาดูกันเลยนะครับ เห็นรูปไหมครับ3รูปเนี่ย1 2 3นะครับ ทีนี้ก่อนหน้าที่เราจะลดน้ำหนักนะครับ เราเผาผลาญได้ 1,500 กิโลแคลนะครับ เรากินไป 2,000 กิโลแคลนะครับ มันเป็นส่วนเกินนะครับก็คือแต่ทำให้เราอ้วนนะครับเนี่ยครับทีนี้เราก็เลยอยาก ลดน้ำหนักเราก็เลยกินน้อยลงมาดูรูปที่2นะครับแล้วก็มากิน500กิโลแคลทีเนี้ย ร่างกายเราก็เผาผลาญแค่500กิโลแคลนะครับยิ่งกินเรากินน้อย ร่างกายก็เผาผลาญน้อยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับตัวเราก็เล็กนะครับพอนานไปเมื่อเราเริ่มกินน้อยไม่ไหวทีเนี้ย เราก็กลับมากินเท่าเดิมเนี่ยเห็นรูปที่3ไหมครับเราก็กลับมากินเท่าเดิมก็คือ 2,000 กิโลแคล แต่ร่างกายนะเราเผาผลาญแค่500กิโลแคลเพราะมันพังไปแล้วแบบนี้แหละครับที่เรียกว่าโยโย่เอฟเฟกต์ทำให้เราอ้วนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ